เพื่อนๆครับจาก คลิปที่ผ่านๆมา คลิปที่ผ่านๆมาที่ว่า ผมจะเดินทางไปเชียงใหม่ ที่ผมบอกว่าขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับบัดนี้ วันนี้วันเย็นวันที่ วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้ วัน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 ที่เท่าไหร่นะวันนี้ วันนี้วัน เราไปวันไหนนะศุกร์ สิบสามสิบสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปด วันนี้วันที่สิบแปดเย็นวันที่สิบแปดเราได้กลับมาแล้วนะครับ อ่า ผมได้ไปเชียงใหม่สำเร็จครับผม ผมได้ไปเชียงใหม่ เชียงใหม่ออกลำปางเริ่มต้นผมไป ผมออกจากปทุม ปทุมไปอยุธยา อยุธยาอ่างทองนครสวรรค์กำแพงเพชรตาก ลำปางเชียงใหม่ ขากลับผมออก เชียงใหม่ลำปาง แพร่ แพร่ อุตรเอ่อแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ สระบุรี สระบุรี กับทางอยุธยา ครับตอนนี้ผมทำสำเร็จแล้วนะครับที่ว่าผมจะไปภาคเหนือ ผมขอบคุณกำลังใจทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจดูคลิปที่ผมทำ